พี่บอส วันนี้เลี้ยงฉลองพี่เลื่อนขั้นน่ะทำไมเมียพี่ไม่มาด้วยอะ
ตาแกไม่ทำงานมานาน วันๆวุ่นวายกับครัวทำความสะอาดบ้าน มาก็ไม่รู้จะคุยอะไรกับคนอื่น อยู่บ้านสบายเสพสุขมันน่าจะสบายกว่าเยอะเลย ไม่งั้นเดี๋ยวทำพี่ขายหน้าอีกอะ
ซ้อออกจะสวย แถมยังดูแลพี่อย่างดีด้วยอะ
อย่าเลย หน้าก็โทรมตีนกาก็เริ่มขึ้น อายุน้อยแต่หน้าแก่มากอะอีกอย่างเรื่องดูแลพี่ก็แค่ทำกับข้าวซักผ้ารีดผ้าไอ้เรื่องพวกนี้ผู้หญิงที่ไหนเขาก็ทำได้หมดทั้งนั้นแหละ พี่เองก็เบื่อชีวิตครอบครัวแบบนี้เหมือนกันนะ ถ้าไม่ใช่เพราะลูก พี่ก็คง
นึกว่าการดูแลความสะอาดในบ้าน หาข้าวหาน้ำให้สามี ซักผ้ารีดผ้าให้ จะเป็นหน้าที่ของเมียที่ดี และจะถูกสามีรักและเอ็นดู ตอนนี้ฉันเข้าใจแล้ว เมื่อไหร่ที่เรามีค่าเหมือนเครื่องประดับ จะไม่มีคนสนใจ และจะมีคนมาแทนที่เรา
ว่าไงคะพี่บอส
เอกสารของเรื่องตำแหน่งพี่อ่ะ พี่ลืมไว้ที่บ้านน่ะ รีบเอามาให้ที่บริษัทหน่อยสิ
อ๋อโอเคได้ค่ะ เออ แม่คะ คือว่าพี่บอสเนี่ยเขาจะให้หนูอะไปส่งเอกสารสำคัญให้เขาที่ออฟฟิศอะค่ะ แต่แม่ดูสภาพหนูสิ ชุดดีๆที่จะใส่ไปสักชุดยังไม่มีเลยมีแต่ชุดเก่าๆทั้งนั้นอะ แล้วถ้าหนูไปในสภาพแบบนี้เนี่ยหนูว่าคนในออฟฟิศพี่บอสเขาต้องหัวเราะเยาะแน่ๆเลยค่ะแม่
เออโอเคเดี๋ยวฉันโอนให้ห้าพันก็ได้ นี่ แล้วก็เอาไปซื้อเสื้อผ้าดีๆใส่ล่ะมันจะได้เป็นหน้าเป็นตาให้บอสเขา
ค่ะแม่ขอบคุณนะคะ
รับอะไรดีครับ
อ๋อเอาเค้กสตรอเบอรี่สองก้อนแล้วก็ช็อกโกแลตสามก้อนค่ะ
ได้ครับ
ทำไมมาช้าจังอ่ะ
สวัสดีค่ะทุกคน ฉันเป็นเมียพี่บอสนะคะ นี่ฉันมีของฝากมาให้ทุกคนด้วยเป็นของฝากเล็กๆน้อยๆนะ ขอบคุณทุกคนมากเลยนะที่คอยช่วยเหลือพี่บอสมาโดยตลอด
ขอบคุณมากนะคะคุณตั๊ก
ไม่เป็นไรหรอกตามสบายเลยนะ ไม่ต้องเกรงใจ
คุณตั๊กอะสวยมีสง่าราศีขนาดเนี้ยไดจะมาแย่งหัวหน้าไปอะฉันว่าไม่ได้ง่ายๆหรอก
จริงแต่ไม่ต้องมาดูตัวเองเลยเนาะ ฉันว่าที่เมียหัวหน้ามาวันเนี้ยเพราะว่าได้กินตุกๆแน่ๆ
ที่รักเป็นไงบ้าง ทำงานเหนื่อยไหม นี่เธอคือไดใช่ปะ เธอรู้อะไรไหมว่าพี่บอสเนี่ยเขาพูดถึงเธอบ่อยมากเลยนะเขาบอกว่าเธอเนี่ยทำงานเก่งขนาดเลิกงานแล้วเนี่ยเธอยังเรียกให้พี่บอสไปสอนงานอยู่บ่อยๆเลย อ๋อพี่บอส งั้นที่พี่เคยบอกหนูว่าบริษัทเนี่ยมีโปรเจกต์ที่จะให้ไปคุมงานทางภาคใต้อะ งั้นเธอทำงานเก่งขนาดนี้เนี่ยหนูว่าเธอเหมาะที่จะไปที่สุดเลยนะ
แต่โปรเจกต์ภาคใต้มันยากมากเลยนุ้ย
ใช่ ถ้าทำเจ๊งอะนะ มีหวังซวยโดนไล่ออกแน่ๆเลยอะ
พี่บอส นี่อย่าบอกนะ ว่าพี่ไม่อยากให้เธอไปเติบโตอะ
เปล่า ได้อยู่แล้วไม่มีปัญหาหรอกนะให้เขาทำเองก็ได้
แม่คะ
ลูกสะใภ้ฉันนี่นะ มีเวลาไปช้อปปิ้ง ลูกตัวเองนะเอาไปให้แม่เลี้ยงโอ้โหสบายจริงๆ
โอ้ยป้าคะ นี่วันเกิดตักนะคะ ฮะ
มะนาว แม่คะนี่หนูก็แต่งเข้าบ้านแม่มาตั้งหลายปีแล้วอะแม่ยังจำวันเกิดหนูไม่ได้อีกเหรอคะ แต่หนูเนี่ยจำวันเกิดแม่ได้ตลอดเลยนะเพราะทุกครั้งเวลาที่แม่จัดวันเกิดเนี่ยหนูก็ต้องคอยทำความสะอาดบ้านคอยเข้าครัวไปทำกับข้าวมาเลี้ยงแขกหนูนี่วิ่งวุ่นทั้งวันเลยอะ เออแม่แล้วของพวกนี้เนี่ยก็เป็นของที่หนูซื้อตามตลาดนัดอะราคาแค่ไม่กี่ร้อยเองนะหนูซื้อเพื่อเป็นของขวัญวันเกิดให้ตัวเองและหนูก็ไม่ได้ใช้เงินพี่บอสด้วย หนูรู้นะคะว่าแม่เนี่ยไม่ว่างเลยเพราะว่าแม่ต้องเอาเวลาไปเมากับป้าข้างบ้านแล้วก็ไปเที่ยวป่าเที่ยวเขาตามประสาคนแก่ แม่ไม่มีเวลาที่จะมาช่วยหนูเลี้ยงหลานหรอกแต่บังเอิญพอดีว่าวันนี้แม่ของหนูว่างไงหนูก็เลยมีเวลาที่จะได้ออกมาช้อปปิ้งบ้าง แม่คะนี่หนูทำงานเหนื่อยขนาดนี้แล้วเนี่ย แล้วก็ซื้อของราคาแค่ไม่กี่ร้อยเองแม่ยังจะมาว่าหนูอีกเหรอคะ งั้นเดี๋ยวหนูขอตัวกลับบ้านไปทำงานบ้านต่อนะคะเชิญแม่ตามสบายเลยค่ะ
นี่ไอ้ป้า เป็นแม่สะใภ้ภาษาอะไรไม่ช่วยแบ่งเบาภาระลูกสะใภ้เลยอะ
ใช่ใช่ขนาดวันเกิดเขาซื้อเสื้อผ้าหลักร้อยยังโดนด่าเลยแทนที่จะให้ลูกสะใภ้สักหมื่นหนึ่งไปซื้ออะไรที่เขาอยากได้โหอะไรวะเนี่ย
แย่ว่ะ
เออ
นี่ตักแกไปว่าแม่ผัวแบบนั้นนะเดี๋ยวมันก็ด่าแกกลับหรอก
ถ้าจะให้ฉันเป็นสะใภ้ที่ดีเนี่ยเขาก็ต้องเป็นแม่ผัวที่ดีให้ได้ก่อนปะ
อืม
จะให้ฉันหลอกตัวเองว่าแม่ผัวรักเนี่ยฉันคงทำไม่ได้หรอกนะ
เฮ้ย โอ๊ย
ชื่อบอก
โอ๊ย
ไป
แม่เต้นเก่งจังเลย รถจักรยานที่รับปากว่าจะซื้อให้หลานเนี่ย จะซื้อให้เมื่อไหร่เหรอคะ
เอาเงินแล้วก็ไปซื้อเอาเอง แล้วก็ลบคอมเมนต์ทิ้งด้วยนะ
มีเงินไปจ่ายค่าเรียนภาษาอังกฤษแล้ว
นี่ตั๊ก เมื่อไหร่พี่บอสจะกลับมา เห็นพี่บอสรับปากกับฉันว่าจะให้ฉันยืมเงินนะ อ้าว ว่าแต่ ทำไมเธอกินข้าวกับน้ำปลา
คือ ตั้งแต่ที่พี่บอสเขาได้เลื่อนตำแหน่งอ่ะ เขาก็เอาเงินเนี่ยไปลงทุนซื้อหุ้นหมดเลยแต่สุดท้ายเนี่ยก็ขาดทุนไปหมดแล้วอ่ะ
แม่หนูหิวนม
อ๋อไม่ลองนะลูกเดี๋ยวแม่เนี่ยจะรีบไปหางานทำหาตังค์มาซื้อนมให้หนูนะ
ตัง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  พอดีว่าฉันมีเงินอยู่นิดหน่อยอ่ะเดี๋ยวฉันโอนตังให้แล้วกันนะจะได้เอาเงินไปซื้อนมให้ลูกกินไง
ขอบใจมากเลยนะ
เรียบร้อยแล้ว งั้นฉันกลับบ้านก่อนนะไว้เดี๋ยวรอบหน้ามายืมเงินใหม่
ตัก วันนี้หนูไปคุยอะไรกับเพื่อนพี่อะบอกว่าพี่ทำธุรกิจเจ๊งเหรอแล้วพี่จะเอาหน้าไปไว้ไหน
แล้วเงินที่พี่เอเขายืมเมื่อครั้งก่อนพี่ได้คืนยัง ตอนนี้เนี่ยหนูอุตส่าห์ช่วยให้พี่เนี่ยไม่ต้องโดนยืมเงินแถมยังได้เงินเนี่ยมาจ่ายค่านมให้ลูกอีกยิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัวนี่พี่ยังไม่พอใจอีกเหรอ คอ คำ แคน คาซิตี้ โค้ด คัลเลอร์ ดาร์ดิฟเฟอร์
ที่รัก พี่เอานมให้
วางไว้ตรงนั้นแหละ Hand heart head happy
พี่ว่าหนูดูเปลี่ยนไปนะ
คนเรามันก็ต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองอยู่เสมอ โดยเฉพาะเวลาที่ไม่มีใครคอย support มันก็ต้องพึ่งตัวเองไง อดทนหน่อยนะลูก แม่กำลังจะพาไปโรงพยาบาล รอแป๊บนึงนะ รอหน่อยนะลูก เราใกล้ถึงโรงพยาบาลแล้ว
ว่างมากนักหรือไง ห่วงสวยแต่ตัวเองอะห่วงลูกบ้างไหม
แม่อุ้มหนูหน่อยแม่อุ้มหนูหน่อย
เออได้จ้ะแม่อุ้มนะ
เฮ้ย
เออแม่คะช่วยดูลูกให้หนูหน่อยได้ไหมคะพอดีว่าหนูจะล้างจานอะ
นี่ตอนที่ฉันเป็นสะใภ้เนี่ยนะฉันทำทั้งงานบ้านทั้งเลี้ยงลูกเองทำแค่นี้เองไม่ได้หรือไง อืม ตักกินเยอะๆนะลูก
ขอบคุณนะคะแม่
ตอนนี้นะตักเนี่ยเขาเป็นเสาหลักของครอบครัวเลยนะล่าสุดเนี่ยเพิ่งจะดีลโปรเจกต์ระหว่างประเทศสำเร็จเลย
โหเฮ้ยสุดยอดมากเลยนะครับ อ่ะบอสพอดีว่าตอนนี้พี่มีโปรเจกต์หนึ่งอะอยากจะทำให้มันใหญ่ๆไปเลยแต่ติดอยู่เรื่องเดียวคือเรื่องเงินอะ
อ๋อจะยืมเงินใช่ป่ะพี่ เรื่องเงินคุยกับตั๊กได้เลยนะ
ตักเนี่ยเขาเป็นคนดูแลการเงินในครอบครัวนะจ๊ะ
ถ้าพี่เขยจะยืมเงินเนี่ย งั้นฉันขอดูโปรเจกต์ที่พี่เขยกำลังทำอยู่ได้ไหมคะ
ได้สิตั๊กไม่มีปัญหาเลยงั้นเดี๋ยวพี่เนี่ยจะทำออกมาให้ดีที่สุดเลยนะรอดูได้ ทุกคนครับชนแก้วกันหน่อยครับ
เย้